ร้านวาล์วดับเพลิง ทางร้านไม่จำหน่ายอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และทางร้านได้จดทะเบียนพาณิชย์เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย จึงขอชี้แจงและขอขอบคุณลูกค้าจำนวนมากที่สั่งซื้อทางเรายินดีบริการทุกท่าน ช่องทางการสั่งซื้อติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ก็หยุดยาวหลายวันพอสมควรนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของอ่าปืนหนังสติ๊กนะครับ รุ่น TOP สิบหก แรงยิง สิบหก แรงยิงคือตัวไหน คือในส่วนของสายนะครับผม สายจะมีอยู่ สิบหก เส้นนะครับผม คือ สิบหก แรงดึงหรือว่าแรงยิงนะครับผม อ่าสำหรับอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นบอดี้สีดำนะครับผม ซึ่งลูกค้านะครับผมสอบถามกันมาเยอะนะครับผม อ่าซึ่งเซตนี้นะครับผมก็จะจัดให้เป็นแบบของแถมแบบเยอะมากนะครับผมครบเซตเลยนะครับผม อ่าในส่วนของตัวบอดี้นะครับผม ก็จะประกอบด้วยตั้งแต่ตัวอ่าเรามาดูความยาวกันก่อนนะครับผมความยาวนะครับท้ายตัวนี้สามารถยืดหดได้นะครับอ่าเมื่อยืดสูงสุดนะครับผมความยาวหัวจรดท้ายนะครับจะอยู่ที่อ่าในส่วนของความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับผมอ่าถ้ายืดยาวสุดนะครับผมอ่าระยะดึงนะครับผมระยะดึงของยางนะครับผมอยู่ที่ห้าสิบสองเซนติเมตรนะครับผมอ่าโอเคนะครับผม โอเคแล้วก็ในส่วนของตัวท้ายนะครับท้ายยืดหดนะครับผมยืดหดได้แล้วก็พับได้นะครับผมยืดอ่ายาวหดสั้นได้นะครับผมแล้วก็พับมาได้นะครับผม อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของรางนะครับผมซึ่งรางตัวนี้นะครับจะใช้จับ Red Dot Bushnell ซึ่งแถมให้ฟรีนะครับในส่วนของ Red Dot หากท่านใดนะครับผม อ่าไม่ต้องไม่มีความประสงค์ที่จะใส่เป็น Red Dot นะครับผมอยากใช้เป็นศูนย์เปิดคือจุดนี้นะครับผมอ่ะนำเอารางออกเอาศูนย์เปิดตัวนี้เข้าไปใส่แทนหมุนน็อตยึดแล้วก็เซตนะครับผมโอเคนะครับอ่าซึ่งนะครับของในภาพอ่าตามนี้คือแถมให้หมดนะครับผม ต่อไปนะครับผมเรามาดูในส่วนของการสไลด์นะครับผมอ่าการสไลด์ของตัวอ่าบอดี้นะครับผมอ่าของตัวรางคู่นะครับตัวนี้จะเป็นท่อคู่นะครับผมอ่าในส่วนของการสไลด์จะสไลด์อ่านิ่มๆนะครับลื่นๆนะครับผมซึ่งจะประกอบตัวแบริ่งนะครับอยู่สี่ตัวนะครับผมอ่าสังเกตเห็นไหมครับผมอ่าด้านนี้ สองตัวนะครับซ้ายขวาสองตัวนะครับตัวแบริ่งนะครับผมอ่าด้านหน้าสองตัวนะครับผมโอเคนะครับ ไกลนะครับอ่าเป็นเสาคู่นิ่มๆนะครับผมอ่าสามารถยิงได้อ่าแปดมิลนะครับสิบมิลสิบสองมิลนะครับลูกแก้วลูกดินลูกอ่าลูกเหล็กนะครับผมอ่าสามารถยิงได้นะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับท่อนะครับท่อเป็นสแตนเลสไร้สนิมนะครับไม่มีสนิมนะครับผม การสไลด์นะครับกดปุ่มนี้นะครับผมสังเกตนะครับปลายมือผมกดปั๊บสไลด์ได้เลยนะครับผม อ่าซึ่งรุ่นนี้นะครับผมอ่ามาพร้อมกับ grip มือนะครับผมสีดำนะครับผม แล้วก็ตัว grip ด้านหน้านะครับก็แถมให้ฟรีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับซึ่งจับมันจะกระชับนะครับการใช้งานเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมโอเค แล้วก็ในส่วนของอ่าด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของตัวอ่ายึดนะครับผมหนังยางนะครับผม อ่าสามารถใส่สูงสุดสิบหกแรงยิงแต่หากท่านใดอยากอ่าใช้นะครับผมเช่นสี่แรงยิงใช้ได้เลยนะครับผมอ่ะใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าก็จะแถมรอกนะครับรอกสำหรับยิงปลานะครับซึ่งด้านในก็จะประประกอบด้วยสายเอ็น นะครับผม แล้วก็ในส่วนของแถมนะครับผมของแถมนะครับก็จะมีในส่วนของยางนะครับผมตัวนี้จะเป็นยางสิบหก แรงดึงนะครับผมอ่ะแบบนี้เลยนะครับแถมให้ฟรีนะครับอ่าหนึ่งชุดนะครับจะได้ไปสองเส้นนะครับผมแล้วก็ยางในส่วนของยาง อ่าลูกยิงลูกดอกสำหรับยิงปลานะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับจะใช้แบบ ทู อิน วัน นะครับผมสามารถยิงได้ทั้งลูกเหล็กแล้วก็ลูกดอกนะครับผม โอเคแล้วก็ยางสำหรับยิงปลาเป็นสีแรงดึงสองเส้นฟรีนะครับผมลูกเหล็กแปดมิลหนึ่งกระปุกนะครับผมอ่าหนึ่งขวดแล้วก็ในส่วนของลูกดอกสองลูกนะครับสูตรหลังนะครับผมประแจชุดซ่อมบำรุงนะครับ red dot นะครับผมโอเคนะครับครบชุดพร้อมใช้งานนะครับผมหวังผลนะครับก็ ยี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอ่าทั้งนี้นะครับทั้งนั้นนะครับต้องขึ้นอยู่กับการเซตนะครับผม การเซตในส่วนของตัว body นะครับผมการเซตในส่วนของกล้องนะครับแล้วก็ในส่วนของฝีมือนะครับผมการกะการระยะนะครับสายตาความนิ่งนะครับผมโอเคนะครับผมก็มีหลายองค์ประกอบนะครับ <coughs> ในส่วนของความแม่นนะครับผม โอเคนะครับ ราคานะครับผมราคานะครับก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีนะครับผม แต่หากท่านใดนะครับผมหากท่านใดนะครับต้องการเก็บเก็บปลายทางนะครับผมเก็บปลายทางนี้จะบวกไปอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหากท่านใดนะครับ อ่ามั่นใจนะครับผมอ่าเช็คเครดิตมั่นใจนะครับก็โอนมาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมจะส่งฟรี ของแถมนะครับเป็นลักษณะตามรูปแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดโอนมาโอนมาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งฟรีแต่หากท่านใดนะครับต้องการเก็บปลายทางนะครับผมอ่าบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผม อ่าโอเคนะครับชัดเจนนะครับสำหรับอ่าราคาแล้วก็รายละเอียดนะครับผมโอเคสนใจสินค้านะครับผมแอดมาที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ด้านบนนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับผม ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับผมก็แอดมาสอบถามได้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับผมมีรับประกันสินค้านะครับหากซื้อไปนะครับสินค้าชำรุดนะครับผมอ่าอะไรได้ไม่ครบนะครับก็จะส่งให้ใหม่ทันทีนะครับผมชัดเจนนะครับมีรับประกันสินค้านะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ